ข่าวด่วนครับทุกคน 20,000 sub แตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเสี่ยอาร์มไทยรถแห่นะครับ ล่าสุดครับทุกคนเรียกได้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง วาจาศักดิ์สิทธิ์สุดๆนี่วันนี้นะครับ ลูกสาวของเราครับทุกคนก็ได้มีการฝากช่องนะครับ ให้เสี่ยอาร์มครับทุกคน Jo1 ครับ วันนี้เรียกได้ว่าทะลุแล้วนะครับ 20,000 Subscribe เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อุ้มอิมข่าวกระแสก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ครับทุกคนเรียกได้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยหลายคนก็เข้าไปชื่นชมน้องนะครับว่าให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยฝากสิรับรองนะครับว่าอยากได้กี่ยอดเนี่ยแฟนคลับเนี่ยจัดให้แน่นอน เห็นไหมล่ะครับทุกคนอย่าท้าทายกับระบบอุ๋งอิ๋งครับ ระบบอุ๋งอิ๋งคือแรงแบบนี้เลยครับทุกคนต้องบอกแบบนี้เลยนะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ แล้วก็เสี่ยอาร์มเนี่ยตอนนี้เตรียมเหมาภาพยนตร์หนึ่งรอบนะครับ แล้วก็เตรียมเอารถแห่ไปร่วมงานวันเปิดฤดูกาลเพื่อที่จะให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้ขึ้นรถแห่ไทยรถแห่นั่นเองนะครับทุกคนเหมือนกับ FC แฟนคลับเนี่ยสานฝันให้กับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนเนาะเพราะว่าน้องเนี่ยก็อยากจะขึ้นรถแห่ความฝันของน้องเนี่ยอยากจะขึ้นรถแห่นั่นเอง และเชื่อว่าอุ๋งอิ๋งนะครับเป็น FC แฟนคลับของไทยรถแห่แน่นอน ซึ่งต้องบอกว่าไทยรถแห่เนี่ยดังมากนะครับทุกคนในภาคอีสานเนาะและน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องก็เคยเป็นนักร้องรถแห่มาก่อน เพราะฉะนั้น ไม่แปลกครับทำไมอุ๋งอิ๋งถึงชอบรถแห่ใช่ไหมครับทุกคน และอีกหนึ่งอย่างเลยก็คือน้องเนี่ยเป็น FC ของศิลปินของไทยรถแห่ด้วยนั่นก็คือพี่เจนนั่นเอง และเชื่อว่านะครับ เสี่ยอาร์มเนี่ยจะต้องเอาพี่เจนนี่แหละ มาเซอร์ไพรส์น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในวันเปิดฤดูกาลแน่นอนครับทุกคน และอุ้มอิมเชื่อว่านะครับทุกคนรถแห่ของคุณอาร์มเนี่ยก็จะเป็นกระแสก็จะเป็นไวรัลแน่ๆ ถ้าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยไปขึ้นไปเจิมให้ครับทุกคน เชื่อว่างานเข้ากันแบบรัวๆกันเลยทีเดียวนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนถือว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะความแรงของน้องเนาะทุกคนในปัจจุบันนี้เนี่ยก็ถือว่าแรงดีไม่มีตกกันเลยทีเดียว กระแสแรงไม่มีตกจริงๆครับ โดยเฉพาะ FC แฟนคลับที่ติดตามน้องกันอยู่แบบโซเชียลเนี่ย ทุกคนติดตามกันแบบเรียลไทม์กันจริงๆนะครับ ไม่ว่าน้องจะทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะครับ FC แฟนคลับนี่แหละก็คอยแบบว่า support น้องทางโซเชียลไปออกช่องไหนนะครับ ไปออกรายการไหนนะครับ รายการนั้นก็ได้รับเรตติ้งสูงที่สุดครับทุกคน แล้วก็ต้องบอกว่าบางรายการที่แบบเชิญน้องไปออกเนี่ยคือติดมาแรงด้วยนะ และเสี่ยอาร์มครับทุกคนตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่า ตอนนี้ลงคลิปวิดีโอน้องอุ๋งอิ๋งไปนะครับ ก็คือใกล้จะทะลุ 100,000 แล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนั้นครับทุกคนสุดยอดมากๆเลยนะครับ ผู้ติดตามตอนนี้ก็คือโอ้โห นะครับทุกคน 21:40 นาทีครับผู้ติดตามเสี่ยอาร์มทะลุ 20,000 ผู้ติดตามเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคนโอ้โหนี่คือ FC แฟนคลับเนี่ยส่งมาให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสดูกันแบบรัวๆกันเลยทีเดียวครับก็ต้องขอแสดงความดีใจด้วยคือเมื่อตอนกลางวันเนาะทุกคนที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยบอกว่าเสี่ยอาร์ม ฝากช่องเสี่ยอาร์มด้วยนะอุ๋งอิ๋งเนี่ยฝากช่องผ่านโซเชียลใช่ไหมครับทุกคนหลายคนก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นนะบอกว่าไม่เกินพรุ่งนี้แน่นอนนะครับ 20,000 sub แตกแน่นอนบางคนก็บอกว่า คืนนี้แน่นอนนี่ทุกคนเห็นไหมแฟนคลับอุ๋งอิ๋งคือทำให้น้องได้จริงๆเลยนะครับนี่คือความรักความแรงความ support ของน้องนะครับทุกคนของแฟนคลับน้องต้องบอกแบบนี้เลยนะครับ จนเสี่ยอาร์มเนี่ยได้ออกมาโพสต์เนี่ยทุกคนแสดงความรู้สึกถึงอุ๋งอิ๋งนะบอกว่าไม่แปลกใจหรอกว่าทำไม FC แฟนคลับถึงรักแล้วก็ FC แฟนคลับน้องถึงเยอะขนาดนี้เพราะว่าอุ๋งอิ๋งเป็นคนน่ารักพูดเก่งคุยเก่งนั่นเองครับทุกคนวันนี้เสี่ยอาร์มก็ได้แสดงความรู้สึกแล้วก็ขอบคุณ FC แฟนคลับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลายคนก็บอกว่าเสี่ยอาร์มห้ามผิดสัญญากับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะไม่งั้นเสี่ยอาร์มเนี่ยโดนแน่ <laughs> อันนี้คือ FC แฟนคลับอุ๋งอิ๋งนะที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นนะครับแล้วก็ บอกว่าต้องทำให้ได้ต้องเอามาให้ได้นะรถแห่โหทุกคนเขาเป็นระดับนั้นแล้วเนาะเขาก็ไม่ผิดสัญญาอยู่แล้วแหละแล้วก็เปิดฤดูกาลเลยครับทุกคนเตรียมกันเลยนะครับเตรียมมาดูรถแห่ไทยรถแห่มาปะกันกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็มาดูอุ๋งอิ๋งขึ้นอยู่บนไทยรถแห่ครับทุกคนซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยไทยรถแห่ก็จะเป็นทางด้านพี่โชคเนาะพี่โชคไทยรถแห่พี่เจนนะครับแล้วก็มีอีกหลากหลายท่านมากไม่ว่าจะเป็นพี่เต้ยไทยรถแห่นะครับทุกคนอีกหลากหลายคนมากที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสรู้จักเนาะและเมื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยท่านน้องได้ไปยืนบนรถแห่ไทยรถแห่สักหนึ่งครั้งเนี่ยเชื่อว่านะครับทุกคนคนเนี่ยโทรมาจ้างกันเต็มแน่นอนนะทุกคนสำหรับเสี่ยอาร์มเนาะนอกจากอุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนจะปังในเรื่องโซเชียลแล้วนะครับคาถาอุ๋งอิ๋งก็ปังอีกด้วยนะพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับเนี่ยก็ท่องกันเป็นว่าเล่นเลยแต่ละคนเนี่ยก็เห็นผลกันไปตามๆกันนะครับสำหรับคาถาของลูกสาว อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับนะอ่ะยินดีด้วยนะครับทุกคนตอนนี้นะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยก็ได้มีการนะครับ อัปเดตเนาะอุ้มอิ้มก็ได้มีการโพสต์นะครับทุกคนบอกว่าโอ้โหจะกินข้าวก็ไม่ได้กินเลยตอนนี้อุ้มอิ้มกำลังจะทานข้าวอยู่นะแต่ว่า FC แฟนคลับเนี่ยก็ได้มีการแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะแท็มาหาอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะบอกว่าพี่อุ้มอิ้มคะตอนนี้เนี่ย 19,000 แล้วนะคะตอนนี้ 19,300 แล้วคือทักมาทุกระยะจะให้อุ้มอิ้มรายงานทุกช่วงเวลานะครับก็ขอบคุณ FC แฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยกันแล้วกันเนาะที่ เอ็นดูอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนาะทุกคนนะก็ ขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณจริงๆที่อยากให้อุ้มอิ้มเนี่ยพูดถึงข่าวด่วนอะไรต่างๆครับทุกคนก็ขอบคุณมากมายจริงๆนะครับแล้วก็วันนี้นะครับทุกคนเห็นได้ว่าเราติดตามน้องมีแต่ความสุขทั้งนั้นเลยได้ดูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาร่วมงานกับทางด้านทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเราก็มีความสุขยิ้มตามนะครับวันนี้เรียกได้ว่าแต่ละช่องที่ไปถ่ายน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็โอ้โหมียอดวิวนะครับแล้วก็มียอดคนชมที่ค่อนข้างจะเยอะมากๆกันเลยทีเดียวครับทุกคนนี่คือกระแสความแรงของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบนโลกโซเชียลเนาะบวกกับบอสโจโยมนินที่แรงทั้งพ่อทั้งลูกวันนี้เขามีถ่ายคอนเทนต์นะครับทานข้าวกันด้วยสำหรับพ่อโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งนะมีทานส้มตำ น่ารักมากๆเนี่ยเราเห็นพ่อลูกทานแล้วเราก็หิวตามนะครับทุกคนสำหรับส้มตำแล้วก็ขนมจีนเนาะอยากกินอะไรแบบนี้บ้างครับทุกคนแต่ว่าในกรุงเทพเนี่ยหาร้านอร่อยๆไม่ค่อยมีใครมีก็แนะนำคอมเมนต์มาได้นะครับเห็นไหมครับทุกคนเขาแบบหยิบจับอะไรก็กลายเป็นเงินเป็นทองไปหมดเราเนี่ยก็อยากจะซื้ออยากจะทำตามอยากจะอุดหนุนนะครับทุกคนอย่างแม้ว่าพ่อโจอุ๋งอิ๋งเนี่ยไปไลฟ์ขายของอย่างเงี้ยแฟนๆก็ตามไปให้กำลังใจพ่อลูกคู่บุญนั่นเองนะครับทุกคนนะ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับเนาะวันนี้ดีใจด้วยกับทางด้านเสี่ยอาร์มรถแห่นะครับทุกคนตอนนี้ทะลุแล้ว 20,000 นะทุกคนตอนนี้ทะลุ 20,000 แล้วนะยินดีด้วยจริงๆนะครับเนี่ยบางคนก็บอกว่าขึ้นไวมากเนี่ยข่าวด่วนครับทุกคนด่วนด่วนด่วนเอิ้นแล้วเอิ้นแล้วเนี่ยทุกคนคือทักมาหาอิ่มเต็มเลยเนี่ยคือ 20,000 แล้วแต่ว่าทุกคนก็ยังทักมากันไม่หยุดเลย <laughs> นะครับก็ขอบคุณมากมายจริงๆนะครับ โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์เนาะตอนนี้ 20,000 ผู้ติดตามแล้วสำหรับเสี่ยอาร์มนะครับทุกคนก็ไปให้กำลังใจเสี่ยอาร์มกันได้เนาะไม่ว่าเขาจะอัปเดตอะไรหรือว่าทำอะไรเนี่ยก็ไปดูคอนเทนต์เขาด้วยนั่นเองนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสได้นะครับแล้วก็ไม่ข้ามโฆษณานะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ